การกำหนด พูดง่ายๆคือว่าการตรวจสอบภายในนั้น จะมีกรรมการจะมีการตรวจสอบภายในโดย นะครับ เจ้าหน้าที่ของสำนักงาน ตรวจสอบในชั้นแรกก่อนตามมาตรา 28 เป็นชั้นแรกนะครับ พอตรวจสอบเสร็จ มาตรา 29 เขียนว่าให้กองทุนจัดทำงบการเงิน พร้อมทั้งรายละเอียดประกอบภายใน 60 วันนับแต่วันสิ้นเป็นปีบัญชี เพื่อส่งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือบุคคลภายนอกตามที่คณะกรรมการแต่งตั้งโดยความเห็นชอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ดำเนินการตรวจสอบรับรองงบการเงินของกองทุนแปลว่าชั้นที่2ต้องส่งให้กับสำนักงานคณะการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.เพื่อรับรองในตัวบัญชี แล้วส่งต่อในมาตรา 30 ภายใน 180 วันนับแต่วันสิ้นปีบัญชีให้กองทุนทำรายงานประจำปีเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อเสนอต่อครม.รายงานนี้ให้กล่าวถึงผลงานของกองทุนในปีที่ล่วงมาแล้ว พร้อมทั้งงบการเงินและรายงานของผู้สอบบัญชี ท่านอยากให้กองทุนนี้รายงานกับท่านอย่างไรไหม หรือให้งานรายงานกับครม.แล้วก็ จบ หรือต้องการให้ใช้อาศัยแบบ เดียวกับที่ทีวีไทยทำก็คือรายงานต่อรัฐสภา ที่ว่าครับหลักการพื้นฐานนั่นคือว่ามันต้อง อิสระเนาะมีส่วนร่วมแล้วก็โปร่งใสเนี่ยอธิบาย ตอนที่พูดถึงในทีวีไทยก็โปร่งใสคือรายงานต่อรัฐสภา เพราะจะมีกลไกการตรวจสอบที่ มีจำนวนคนมากกว่าแล้วก็ประชาชนเข้าถึงได้มากกว่า นะครับ ในมาตรา 31 เขียนว่าให้มีคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนจำนวน 7 คนประกอบด้วยประธานกรรมการ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 6 คนซึ่งครม.นั้นแต่งตั้งจากผู้ซึ่งมีความรู้ความสามารถประสบการณ์ด้านการเงินด้านสื่อสารมวลชน ศิลปวัฒนธรรมด้านกฎหมายด้านการประเมินผล โดยในจำนวนนี้ต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการประเมินจำนวน 2 คน อันนี้คือกรรมการการประเมินผลนะครับ เห็นได้ว่าส่วนที่มันขาดหายไปจากร่างกฎหมายฉบับเดิม ก็คือส่วนนี้ การสร้างการมีส่วนร่วม ถ้าย้อนกลับไปดูไม่แน่ใจว่าทางทีมได้แจกตัวร่างไหมเนาะอาจจะยังไม่ได้แจกไม่เป็นไรครับคือก็ ไปอ่านดูแล้วนี่คิดว่า <coughs> พยายามหาอยู่เหมือนกันนะครับคือวันนั้นที่มีการพูดคุยกันที่กรุงเทพเนาะ ที่โรงแรม หลุยส์ แวร์ทอนหรือสักอย่างเนาะที่วิภาวดีนะ ก็คุยกันว่าเอ๊ะเราจะ เอายังไงกับระบบการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน จะให้มีสำนักงานตั้งในต่างจังหวัดไหม นอกจากสำนักงานในกรุงเทพ จะให้มีรูปแบบการบริหารงานจัดการแบบสมัชชา ที่ให้มีการ บริหารจัดการในจังหวัดเองไหม แล้วก็กลับไปสู่ส่วนกลาง อันนี้ก็ต้องตกลงกันนะฮะว่าจะเอายังไงกับไอ้ระบบการมีส่วนร่วม ว่าจะเอาแค่ไหนอย่างไรเนาะ ให้เขียนไว้เชิงหลักการก่อนก็ได้ นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราย้อนกลับไปดูในทุกมาตราแล้วเนี่ย อยากให้ท่านพิจารณาภายใต้4เสาหลักนะครับ <coughs> 1. ภาระหน้าที่ของกองทุน ในเอกสารหมายเลขในเอกสารหน้าที่2นะครับ ท่านลองดูว่าท่านจะได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนนี้ไหม อ่านแล้วอ่านไปอ่านมาท่านอาจจะเป็นคนทำสื่อในพื้นที่เนาะแต่ไม่อยู่ในวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งท่านต้องขอแก้นะ เพราะไม่งั้นแปลว่าท่านก็จะไม่สามารถเข้าถึงกองทุนนี้ได้เนาะทั้งที่ท่านทำงานเกี่ยวกับสื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวในพื้นที่ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของโครงสร้างในการบริหารจัดการ นะครับ ถ้าท่านคิดว่าโครงสร้างแบบนี้น่าจะทำให้ กองทุนนั้นไม่สามารถดำเนินงานภายใต้ความเป็นอิสระ และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างแท้จริงได้ท่านก็ขอปรับ เรื่องที่3ก็คือการสร้างการมีส่วนร่วม ท่านเสนอเลยครับว่าจะเอายังไงจะมีสำนักงานกรุงเทพต่างจังหวัดจะให้การบริหารจัดการในพื้นที่เป็นยังไง และเรื่องสุดท้ายการติดตามประเมินผล จะให้มีกระบวนการติดตามตรวจสอบ การดำเนินงานของกองทุนทั้งในแง่ของตัวผลลัพธ์ในแง่ของเงิน อย่างไรให้เสนอผลการทำงานต่อใคร นะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าเวทีนี้เป็นเวทีประชาพิจารณ์รอบแรกเนาะ เอาหลักการไว้ก่อน และพอเขียนรายละเอียดกลับมาแล้วเนี่ยจากทุกเวทีทุกภาคแล้วเนี่ย แล้วก็จะมีการกลับมาเอารายละเอียดมาท่านให้ท่านดูในรายละเอียดอีกรอบนึง เพื่อให้ท่านตกแต่งปรับแก้ไขเนาะ เพราะฉะนั้นแต่วันนี้เนี่ยเอาหลักการใน4ข้อเนาะ4บวก 1ขอเรียกว่าเป็น1บวก4เนาะ1คือตัวนิยามบททั่วไปเอายังไงนิยาม เพียงพอไหม ใครผู้รักษาการ นะครับ อันนี้คือก้อนแรกเลย อีกก้อนใหญ่ๆอีกต่อมาก้อนที่2ที่แบ่งเป็น4ช่องช่องที่1คือภาระหน้าที่ของกองทุน เรื่องที่2คือโครงสร้าง อันที่3คือการสร้างการมีส่วนร่วม และอันสุดท้ายคือการติดตามประเมินผล ผมเข้าใจว่าถ้าท่าน เสนอคืออยากให้เสนอว่า ข้อที่1เสนอแบบนี้ นิยามปรับแบบนี้ ภาระหน้าที่ของกองทุนเสนอแบบนี้ คือเราจะได้ช่วยกันโน้ตช่วยกันเขียนเนาะ ว่าแต่ละข้อเนี่ยเครือข่ายแต่ละภาคเนี่ยเห็นว่ายังไง นะครับตอนที่พวกเรากลับไปนั่งเขียนในรายละเอียดกลับมาถ้าจะส่งให้ท่านกลับดูรอบสองผมคิดว่ามันจะละเอียดมากขึ้นเนาะ นะครับก็เข้าใจว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการทำให้ท่านได้เห็นภาพรวมของกฎหมายกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ แต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวชื่อเนี่ย แก้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตอนแรกเราก็สู้กันพอสมควรนะกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์บอกกองทุนสื่อสร้างสรรค์
จากสื่อกระแสหลักอยู่แล้ว แต่ทำยังไงให้ตัวตนของเราเนี่ยมันน่าสนใจ แล้วก็ถูกหนุนเสริมอย่างต่อเนื่องนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ยังมองว่าตัวเองมาจากกำแพงเพชรนะคะ คือมองในแง่ของสื่อภาคเหนือเนี่ย คือเชียงใหม่เนี่ยเหนือบนเนี่ยมีความเข้มแข็ง คือมีทุนเดิมอะทุนเดิมที่เขาทำกันมีสื่อเก่าๆที่มีความหลากหลาย แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงมีทั้งกระจกเงา มีทั้ง ของพี่เปิ้ลประชาธรรมประชาไทยนะคะ แต่ทีนี้ยังมองว่าการกระจายโอกาสตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะแทรกตรงไหนอะค่ะนะคะ การกระจายอย่างเช่นตัวเองมาจากจังหวัดเล็กๆกำแพงเพชรเราก็นึกถึงจังหวัดที่เป็นเพื่อนเราเล็กๆเหมือนเราพิจิตรล่ะสุโขทัยล่ะ นะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดจะเล็กจังหวัดน้อยซึ่งไม่
ไปพัทยาดูแลโซน ชนเผ่าลีซูครับ
ปกาเกอะญอ ม้ง ลีซู สามเผ่าครบ
เจ้าสวัสดีเจ้าชื่ออัญชลีเจ้ามาจากการ องค์กรพัฒนาเอกชนด้านเอดส์ภาคเหนือเจ้า
จะทำงานกับศูนย์บริการที่เป็นมิตร
เจ้า
ครับยงยุทธชยาครับมาจาก เครือข่ายของเสือพะเยา
สวัสดีครับศักดิ์นะครับมาจากโรงเรียนกระจกเงาครับ
สวัสดีครับปานครับสถาบันการศึกษาทางเลือกครอบครัวควายครับ
สวัสดีค่ะแป้นค่ะจากมูลนิธิกระจกเงาเชียงรายค่ะ
ฝั่งโน้น
สวัสดีครับผมมอสจากสำนักงานชุมชนก้าวไกลเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับสมพงษ์ครับจากสมาคมชีวิตดีจังหวัดลำปางครับ
ค่ะแอนค่ะจากเครือข่ายพลังงานด้านเด็กและเยาวชนภาคเหนือ
สวัสดีเจ้าชื่อฝนเจ้าจากศูนย์ประสานงานเครือข่ายเด็กและเยาวชนภาคเหนือตอนบนค่ะ
สวัสดีเจ้าลอยนะเจ้าจากศูนย์เพื่อนน้ำหญิงเชียงรายเจ้า สวัสดีเจ้าแอนเจ้าโรงพยาบาลดอยหล่อ
สวัสดีครับชาญจันทวันกิจการใหม่ครับ
ใครผมรู้จักผมบ้างครับ ผมชื่อไพศาลนะครับชื่อแท้นะครับนามสกุลที่โลคำ